ขนนะคะอยู่ในที่ต่างๆเยอะเลย อันนี้ไม่กี่วันเองนะ ไม่ได้หลายวันเลย นี่จะบอกว่าอันนี้ตั้งอยู่สูงมากเลยนะคะ เนี่ย แล้วนี่ก็คือสิ่งที่เราได้มา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาให้ดูนะคะว่าเราเนี่ยต้องการจะใช้สแตมป์เซเว่นราคา 499 บาท เราอยากจะ แลกของในเซเว่นถ้าเพื่อนๆมี มากกว่า 499 บาท เพื่อนๆจะแลกอะไรได้บ้างนะคะ ถ้าเราเข้ามาหน้านี้นะคะ เราก็จะเห็นนี่ สินค้าพรีเมียม นี่เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีตัวที่ตัวเนี้ยจะเป็นดิสนีย์เราก็จะแลก มีราคาตามนี้เลย มีอีกส่วนหนึ่งนะคะ ตรงเนี้ยแบรนด์ดัง นี่มันก็จะเป็นพวก ของใช้ซะส่วนใหญ่นะคะ ที่มันไม่ใช่เป็นพรีเมียมซะทีเดียว แต่ว่าเราสามารถแลกได้นะคะ มี ตัวลำโพงด้วยนะ 299 ก็จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ว่าเครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้หน้าตาเป็นยังไงทำอะไรได้บ้างนะคะ จะเป็น เครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้นะคะ รู้สึกว่าในเซเว่นจะมีให้เฉพาะสีดำแต่ว่าอันนี้เราซื้อ มาจากเพจนึง ก็เราจะได้สีขาวมาค่ะ อันนี้เราแกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้งานมาบ้างแล้ว ก็คือเมื่อเราแกะกล่องออกมาเนี่ย แล้วก็เป็นแปรงสำหรับทำความสะอาด แล้วก็ อุปกรณ์ตัวนี้ค่ะ เขาไม่ได้ใส่มาให้เราเลย ก็คือตัว คล้ายๆแปรงกลมๆ2อันเนี้ยเขาจะมีอยู่ในแพ็คมาให้ เราก็เอามาใส่ที่หลังนะคะ แล้วก็จะมีผ้า1ผืน แล้วก็ ตัวนี้เราก็มาแปะเองทีหลังเหมือนกันนะคะ เขาก็จะมีมาในเซตให้เรา เราก็มาแปะเสร็จ เราก็เอาผ้าที่เขาให้มา แปะลงไป ตรงนี้จะเป็นที่ใส่ถ่าน ก็เหมือนของเล่นทั่วๆไปนะคะ ที่เขาจะมีเหมือนเป็นสลักกระดาษมาให้ ก็คือเราดึงออก แล้วก็เราก็เปิดใช้งานได้เลย เขาก็ชาร์จมีแบตมาให้ไหนนะคะ มีน้องหมาน้องแมวนี่ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดการใช้งานให้ดูค่ะ นี่นะคะเราก็ เปิดเครื่องเลย เสียงก็ดังประมาณนึงนะคะ นี่นะคะ จะให้ดู หน้าตาเครื่องผลิตขนของเราค่ะ น้องมูมินนะคะ ถ้าเราเอาขนมูมินไปใส่หมอนปีหนึ่งเราจะได้หมอนประมาณ10ใบนะคะ ทดสอบให้เห็นชัดๆด้วยการทำเหมือนในโฆษณาขายเครื่องดูดฝุ่นนะคะ ที่เขาจะใช้ เศษฝุ่นอะไรดูนะคะ ไปเลย นี่ก็เป็นผลงานนะคะ หลังจากที่ ใช้ไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้ววิธีการแกะออกมาก็ นี่เลยถอด ไม่ใหญ่มากนะคะ ตัวเก็บเพราะว่า ใช้งาน เบาๆก็จะเป็นผลงานที่ได้วันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เอาไปเททิ้งถังขยะนะคะ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมถ้าเวลา สรุปคร่าวๆก็คือโดยส่วนตัวเนี่ยก็ชอบอยู่นะคะสำหรับเครื่องดูดฝุ่นนี้ เพราะว่า อย่างแรกเลยก็คือราคาไม่แพง จริงๆแล้วเขาก็มีเครื่องที่ ราคาสูงๆ ก็ส่วนตัวยังไม่เคยใช้นะคะ แต่คิดว่าประสิทธิภาพก็น่าจะดีกว่า แต่ ประหยัดงบไปได้เยอะ หรือถ้าเราไม่ซื้อจากเพจที่ซื้อมาเนี่ย ตัวนี้ 450 บาท แต่ว่าถ้าเราไม่ซื้อเนี่ย เราสามารถใช้เซเว่นเนี่ยไปแลก เอาได้นะคะ ก็ 499 รวมกับเงิน 1 บาท ถ้าเรามีน้องหมาน้องแมวเนี่ย เราสามารถที่จะ เป็นตัวช่วยที่ดีได้เลยค่ะ เพราะว่า ถ้าเกิดใครที่เลี้ยงอยู่ประจำก็จะรู้ว่าน้องหมาน้องแมวก็จะเป็นที่ผลิตขนอย่างดี อันนี้ก็เป็นตัวช่วยค่ะ คือไม่ได้สะอาด มาก 100% แต่ว่าก็เหมือนกับมีคนช่วยเก็บขนให้เรา เรื่อยๆ เวลาที่เราเผลอใช้งานนะคะ ก็ รีวิวให้ดูคร่าวๆค่ะ กับ เครื่องดูดฝุ่น อันเล็กที่สามารถแลกแต้มใน 7-Eleven ได้ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการให้ รีวิว สินค้าตัวไหนรูปแบบไหนก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะมารีวิวให้ได้ดูกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชม บ๊ายบาย บ๊ายบาย